แปดริ้ว STORY สถานีเมาท์มอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ การผลิตน้ำพริกนะคะ ของตำบลดงน้อยค่ะ นี่นะคะคือพี่สุนะคะ ชื่อจริงชื่ออะไร มีผลิตภัณฑ์อะไรพี่สุแนะนำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยาประภัสพุทธรักษานะคะ อยู่กลุ่มน้ำพริกนะคะ วันนี้กลุ่มของเรานะคะ มีน้ำพริกสี่สี่อย่างนะคะ ซึ่งเป็นน้ำพริกแรกก็เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็น้ำพริกแกงต้ม น้ำพริกเผา แล้วก็น้ำพริกป่นค่ะ เราจะทำใหม่สดทุกวันทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ทีนี้นะคะ วันนี้มีตั้งสี่น้ำพริกนะคะแต่ยังไม่รู้เลยวิธีการทำขั้นตอนกระบวนการมีอะไรบ้างให้พี่สุเรียกง่ายๆพี่สุเลยเนาะพาชมเลยค่ะวันนี้มีอะไรบ้างเชิญพี่สุนำเลยค่ะ
ค่ะ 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 ได้เลยค่ะได้เลย ค่ะ ได้ค่ะ
เชิญเลยค่ะ อันนี้ทำอะไรอยู่คะอธิบายให้หน่อย
อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นการแกะหัวหอมนะคะ มันแกะหัวหอมก็คือต้องลอกให้เกลี้ยงให้สะอาดเลยค่ะ แล้วเพื่อเอาไปลวกไปล้างทำความสะอาดค่ะ เป็นส่วนผสม
เอาไปลวกน้ำน้ำร้อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
มอันนี้กลุ่มสมาชิกของพี่สุนะคะ แล้วทางนู้นนะคะ ทางนู้นทำอะไรเอ่ย
ทางนู้นก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นหั่นตะไคร้นะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่สำคัญมากทำให้พริกแกงเราหอม แล้วก็ให้เรากลมกล่อมละค่ะ เพราะว่าเครื่องเทศอันนี้จะจะดีมากๆเลยค่ะ ทั้งเป็นทั้งข่าแล้วก็ข่าอยู่นี่นะคะ แล้วก็ตะไคร้อะค่ะ ทางนี้
แล้วแล้วตรงนี้นะคะพี่สุเดี๋ยวขั้นนิดนึงตรงนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามีการปลูกข่าปลูกตะไคร้แล้วก็เอามาเป็นทำน้ำพริก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนด้วยค่ะเป็นการช่วยเหลือคนในชุมชนด้วยใช่ไหมคะพี่สุ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะตรงนี้มีอะไรอีกคะ
ทางนี้ก็จะเป็น
เครื่องอะไรเอ่ยกำลังโม่อยู่เนี่ยเครื่องอะไรเอ่ยลองไปดูสิคะอันนี้
อันนี้
อันนี้แนะนำนะคะนำเสนอ อันนี้เครื่องอะไรคะ
อันนี้เครื่องเอ่อบดคั่วพริกพริกขี้หนูค่ะเป็นทำพริกป่นนะคะ
ทันสมัยมากเลยนะคะ หมายถึงว่าไม่ต้องเอาคนคั่วค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
มีฝาปิดด้วยกันกลิ่นออกนะคะไม่งั้นคนคั่วจะไอและจามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่เราใช้
แล้วก็จะหอมแล้วก็สุกเสมอกันทุกเม็ดเลยค่ะ จะทำให้พริกเราเนี่ยเผ็ดแล้วก็สุกเสมอกันด้วยค่ะ
ค่ะดูนะคะใช้เครื่องนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้แรงงานคนนะคะ เราใช้ทั้งคนและ
ใช่ค่ะ
เครื่องจักรเครื่องเล็กๆแต่สามารถที่จะทำให้ไฟสม่ำเสมอ
ค่ะ
แล้วก็พริกที่คั่วออกมามีกลิ่นหอมเอาย่างค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
กลับหน่อย อันนี้ อันนี้กลับปลานะคะ <laughs> เป็นไงคะ อืม เรียบร้อยค่ะ
เขาจะช้า
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็น อี พี เกี่ยวกับการผลิตน้ำพริกของชุมชนตำบลดงน้อยนะคะ เราพบกัน อี พี ถัดไปนะคะ อยากจะรู้กิจกรรมอะไรดีๆของเรานะคะ ที่นี่ราชสารค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมดีๆของอำเภอราชสารกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ยาก